สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว หนึ่งหกหกศูนย์ มาให้ดูนะครับ เป็นการ์ดจอที่ชิปแตกหรือว่ากระจกแตกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นกระจกร้าวไหม อันนี้ก็คือจากถ้าเราดูจากกระจกแตกเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า มันอาจจะรับไฟมาโดยตรงนะครับ คือรับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ การ์ดจอพวกนี้นะครับ มันจะรับไฟได้ประมาณ หนึ่ง โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราป้อนมากกว่านี้ มีโอกาสที่ชิปมันจะเสีย หรือว่าชิปมันช็อต หรือว่าแตกแบบนี้นะครับ พอเรารู้ว่ากระจกแตกเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เจอการ์ดจอที่กระจกแตกนะครับ ให้ตั้งมิเตอร์แล้วก็วัดกาวเลยครับ มันต้องมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าเฟสชุดแรกเขาต้องช็อตแน่นอนนะครับ เราก็มาหากันว่า สิบสอง โวลต์จากตัวขาจากคอมเนี่ยช็อตไหมอ่า อันนี้ไม่ช็อตนะครับ แล้วเราก็มาที่ แปด pin ด้านบนนะครับ ว่าช็อตหรือเปล่า อ่าครับ แปด pin ด้านบนมันไม่ได้ช็อตสนิทนะครับ แต่โอห์มมันต่ำ ถ้าโอห์มมันต่ำแบบนี้ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่ามันต้องมีเฟสในวงจรเนี่ยช็อตนะครับ อ่า เราก็มาจิ้มที่ตัวคอยต่างๆนะครับ คอยพวกประมาณ หนึ่งจุดแปด โวลต์ หนึ่ง โวลต์ อะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มันกราวทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟแรม ไฟแรมก็กาวนะครับ อันนี้ก็คือกาวทุกส่วนเลยนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดจะซ่อมนะครับ เราต้องแก้จุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้ อ่า จุดนี้ก่อนนะครับ ก็คือเราต้องแก้ตรงนี้นะครับ พอเรารู้ว่า สิบสอง โวลต์มันช็อตนะครับ อันนี้เราไม่ต้องหาเลยครับ เรามองด้วยตาเราก็มองเห็นเลยนะครับว่า มันมีเฟสตรงเนี้ย ที่มันไหม้อยู่นะครับ หรือว่าช็อตอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตะกั่วปิ้นเนี่ยครับ ถ้าตะกั่วปิ้นแบบนี้แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าตัวเนี้ยทำให้ตัวนี้พังนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าแรมก็กาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซ่อมชุดนี้แล้วเนี่ย เราจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่งานนี้ก็น่าจะไปต่อค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าถ้าชิปกระจกแตกแล้วเนี่ย มีทางเดียวคือเราต้องยกชิปตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชิปใหม่นะครับ งานนี้ก็คือไม่มีอย่างอื่นให้ทำเลยครับ เราต้องทำการเปลี่ยนชิป อย่างเดียวเลยครับ ก็คือใครที่ซ่อมการ์ดจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเฟสชุดแรกเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเฟสรั่วนะครับ แล้วมันรับ สิบสอง โวลต์โดยตรง มันรับ สิบสอง โวลต์ตรงๆเนี่ย มันมีโอกาสที่กระจกมันจะแตกสูงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครซ่อมการ์ดจออย่าอย่าเอาไฟมาป้อนนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเฟสที่มันทะลุนะครับ คือถ้าพวกเฟสทะลุเนี่ย ถ้ามีบวกมีลบเนี่ย เราต้องรื้อออกให้หมดแล้วล้างออกให้หมดเลยนะครับ อย่า อย่าเก็บไว้นะครับ อย่าเสียดายอะไรนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราป้อนไฟ สิบสอง โวลต์ไปเนี่ย ถ้าเกิดเฟสมันไม่ดีนะครับ มันจะพันไฟจากที่มันเรา เราต้องการไฟแค่ หนึ่ง โวลต์นะครับ มันอาจจะอาจ มันอาจจะมา สิบสอง โวลต์ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ามา สิบสอง โวลต์โดยตรงหรือมากกว่า ห้า โวลต์ขึ้นไปเนี่ย กระจกแตกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องถึง ห้า โวลต์แล้วครับ สาม โวลต์ผมว่ามันก็ไม่รอดแล้วนะครับ ตัวชิปเนี่ย โดยมากแล้วนะครับ แล้วยิ่งรับ สิบสอง โวลต์โดยตรงเนี่ย สภาพมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือกระจกแตกชิปช็อตนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะเคยมีที่เราทำคลิปไปนะครับ ที่ว่าถ้าเราบอกว่าตัวขา BIOS อันนี้คือ BIOS นะถ้าขาแปด BIOS เนี่ยถ้ามันช็อตเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ คือชิปช็อตอันนี้ก็คือไม่ต้องวัดก็รู้เลย ไม่ต้องวัดเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ว่าชิปเสียแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระจกมันร้าวขนาดนี้ก็คือไม่รอดนั่นเองนะครับ การ์ดจอตรงนี้ถ้าจะไปต่อได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการยกชิปนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็หาเปลี่ยนเฟสนะครับ เราต้องทำไฟให้มาให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการเปลี่ยนชิปนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้นะครับ รวมๆแล้วถ้าเกิดอยากจะซ่อมก็ซ่อมได้อยู่นะครับ แต่เราต้องทำเราต้องหาชิปมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนชิปเนี่ยชิปมือสองก็ราคาอยู่สักประมาณสักสี่พัน ห้าพัน สามพัน แล้วแต่การ์ดที่เราไปซื้อต่อเข้ามานะครับ ว่าเขาขายการ์ดจอมาเท่าไหร่นะครับ เช่นเขาขายการ์ดจอมา การ์ดจออะไรเขาขายมา สามพัน นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ เราก็มีต้นทุนละ สามพัน บาทแล้วครับ อันนี้เป็นชิปมือสองนะครับ และอีกอย่างชิปตัวนี้รู้สึกว่ามือหนึ่งยังไม่มีขายนะ ผมเคยลอง search ใน AliExpress แล้ว หรือว่า search ในพวกนั้นมันไม่ยังไม่มีขายนะครับ พวกชิป ที ยู นะครับ ส่วนมากมีแต่เพจนะครับ ยังไม่มีชิปขายนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าจะซ่อมตัวนี้อย่างเดียวเลย ไม่มีวิธีอื่นนะครับ เราต้องหาชิปมาเปลี่ยนนะครับ แต่ขั้นตอนการเปลี่ยนชิปนะ ขั้นตอนการซ่อมนะครับ เบื้องต้นยังไงก็ต้องยกชิปตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำไฟให้มาทุกส่วนก่อน แล้วค่อยไปหาชิป ยังไม่ต้องหาชิปก่อนนะครับ แล้วเราต้องทำชุดไฟก่อน แต่ตัวนี้ก็คือยังไปต่ออะไรไม่ได้นะครับ อันนี้เรามาทำคลิปเฉยๆ แนะนำเฉยๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่าไฟ สิบสอง โวลต์มันรั่วเนี่ย อันนี้เราสรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟ สิบสอง โวลต์มันรั่วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ตัวชิปจอเนี่ยมันจะช็อตนะครับ เพราะว่าชิปจอเนี่ยมันรับแรงดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราป้อนแรงดันให้มันมากกว่า หนึ่ง โวลต์นะครับ มันมีโอกาสที่ชิปจะแตกสูงนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าใครซ่อมถ้าเกิดเจอเจอเฟสช็อตเจอ ไอ ซี เสียนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ เราเพราะว่าตัว ไอ ซี มันจะเป็นตัวพันสัญญาณไฟให้รับไฟ หนึ่ง โวลต์นั่นเองนะครับผม โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้เราไม่ได้มามาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่างานตอนนี้เราได้ทำการตีคืนลูกค้าแล้วนะครับ เพราะว่า จะเปลี่ยนชิปมันค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ และอีกอย่างมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มราคานะครับ ซื้อใหม่น่าจะคุ้มกว่านะครับ โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ